สวัสดีจ้าพี่น้อง มันก็จะเคลียร์กันว่าเป็น เดี๋ยวตาเขาเจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาให้กูจู้ เขาเจ้ามาเคลียร์ออกค่ะ เกือบไม่ทันซะแล้ว เกือบไม่ทัน มีดอกเดียว ตกหากไว้กัน กำลังโผล่มา สวัสดีสวีดัสพี่น้อง แม่นบ่รู้ บ่แม่นหามาตัวเจ้าของ นี่พามาเลาะป่าจ้า มาเลาะเบิ่งป่าเห็ด มาลุ้นไปนำกันว่ามื้อนี้จะได้เห็ดอะไร จะได้เห็ดหรือเปล่า บ่เห็นมีจักดอกจักไข่ แม่นมันหมดแล้วปะ ย่างเคลียร์เห็ด เตะเห็ดเล่นเสย โอ้ แก่แล้วพี่น้อง ดอกเดียวก็แก่แล้ว ดอกกระเจียวเฒ่า ดอกกระเจียวเฒ่าหนึ่งดอก เฮาเขาเจ้ากวดจนว่าอันเป็นอืดๆ เดี๋ยวตาไข่หนึ่ง เห็ดเผาะเริ่มจะวายแล้วพี่น้อง บ่ค่อยมีแล้ว อาจจะดอกไม้ป่า พี่น้อง ไม่รู้ว่าเขาเอิ้นอันดอกอีหยังเลยจ้ะ งามงาม สีก็สวย ดอกอันนี้สมุนไพรอะไรก็ไม่รู้ เห็ดก็บ่มีหรอกพี่น้อง ช่วงนี้ก็ได้ ฝนตกกระปิดกระปอด ไข่เดียว โอ้ย คันบ่เฒ่าก็บ่เห็น จนเฒ่า
เห็ดจักดอกวะ ฮะ มีเห็ดหยังออกนะ
หาทางออกบ่เลย
พู้นเด้อ ทางออกทางพู้นเด้อ เห็ดเผาะกับคือบ่เห็นเนาะ มันเป็นจั่งใด ย่างเข้าใหม่ดู
ย่างเข้าใหม่ ย่างเข้าใหม่ ย่างเข้าเก่า มักเมา มักเมาพี่น้อง ป่าที่สามแล้วพี่น้อง นี่ บ่หันก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก ทั้งเมื่อย เมื่อยหลายเลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย นี่จ้า เดี๋ยวละ จะพีกระต่าให้เบิ่ง หายากยากเด้อพี่น้อง มันไปขายอย่าว่าแพงเด้อ มันหายาก เข้าป่าที่สามแล้วนี่ ช่วงนี้เขาเจ้ากะเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะพี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ เจ้าไถนาแล้ว เดี๋ยวนั้นมาเขาเจ้าบ่ทันไถ
ผ้าไม้ผ้าเขียน มันคือบ่ได้แวะ ลวงมาผิดเลย
ไม่มีเห็ดเลย ไม่ได้จักกะดอก
มีคนบ่มี